คุณผู้ชมคะ Mango Cafe ในช่วงนี้นะคะ เจี๊ยบยังอยู่ที่เนชั่นค่ะ แต่ว่าย้ายมุมนะคะมาอยู่ที่ห้องอัดวิทยุค่ะ FM 102 นะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ เพราะอยู่กับแขกรับเชิญของเราค่ะ คุณนิพาพรทิติธนาการนะคะ หรือว่าน้องซานินั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห วันนี้แฟนคลับนะคะ คงต้องรออยู่ด้านนอกเพียบรอกันไปก่อนแล้วกันนะเพราะว่าวันนี้น้องซานิค่ะจะมาพูดคุยกับเรากับโปรเจกต์ใหม่
อ่า ค่ะ
The Winner นะคะ
ค่ะ
The Winner AF6 ซึ่งเป็นการรวม The Winner ใช่ไหมจริงๆมีพี่ๆมาก่อนหน้านี้แล้วด้วย
ใช่ค่ะ มีทั้งหมด6รุ่นก็คือตั้งแต่ F1 ถึง AF6 ค่ะเป็นแชมป์ทั้งหมดมารวมตัวกันอืม
แต่ของหนูนี่พิเศษมากนะ เพราะว่าต้องบอกว่าเป็นแชมป์คนล่าสุดด้วยใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เป็นแชมป์ที่ต้องบอกว่าเป็นผู้หญิงคนเดียว
ค่ะ แล้วก็เด็กกว่าคนเด็กกว่าพี่ๆด้วยประสบการณ์น้อยอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาร่วมงานตอนแรกก็ มีเกรงๆอยู่บ้าง
ไม่นะ แต่เท่าที่พี่อ่านข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าเป็นตัวแรงอยู่นะ
อ่า
เขาบอกว่าก็เป็นคนที่แบบมีความชัดเจนในตัวเองและส่วนของการโปรโมทของโปรเจกต์นี้ค่ะเขามีการถ่ายภาพโปรโมทกันด้วยของหนูนี่คอนเซปต์ไหน
อืม ก็ของซันนี่เนี่ยคือแต่ละคนเนี่ยจะมีชื่อเป็นของเหมือนเป็นชื่อธีมเป็นของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะอย่างแบบอย่างพี่ออฟกระลอกเนี่ยเขาจะเป็น
ค่ะ
unique เหมือนแบบไม่เหมือนใครอะไรเงี้ยอย่างของหนูนี่เป็น no fear
ยังไง
no fear ก็คือเราไม่กลัวหมายถึงว่า ซันนี่เนี่ยเป็นเหมือนเป็นแชมป์ที่เป็นผู้หญิงคนแรกของ AF นะคะก็เราก็เปรียบเหมือนว่าเฮ้ยที่จริงแล้วเราเป็นผู้หญิงก็จริงอะแต่ที่จริงเราไม่ต้องกลัวความสามารถของผู้ชายหรอกเพราะว่าปัจจุบันเนี้ยความสามารถของผู้หญิงเนี่ยเทียบเท่ากับผู้ชายเพราะฉะนั้นคำว่า
ค่ะ
no fear เนี่ยผู้หญิงปัจจุบันเนี้ยก็ใช้ได้แล้ว
ซึ่งหนูเป็นคนที่แบบว่าดูชัดเจน ดูเป็นคนที่แบบทำอะไรแล้วมีความมั่นใจในตัวเองด้วย แล้วส่วนของภาพของการถ่ายทำล่ะคะ
อืม ก็ภาพของการถ่ายทำอย่างพี่ๆอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็จะถ่ายทำด้วยทุกคนจะมีอุปสรรคทั้งหมดแต่
อย่างพี่นัทนี่เป็นกระจกแบบแตกกระจาย
ซึ่งแตกต่างกัน ไออย่างพี่นัทเนี่ยมันเหมือนว่ามองไปรอบๆแล้วก็กระจกอยู่รอบตัวแต่ว่ากระจกแตกทั้งหมดเพราะว่าเหมือนแบบ เราต้องขึ้นมาแบบ ค้นความฝันให้เจออะไรประมาณเนี้ยแบบรอบข้างมันเหมือนเป็นตัวหลอกเฉยๆเนี่ยเราคือตัวจริงประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนจะเกี่ยวโยงสัมพันธ์เกี่ยวกับความฝันของเราใช่ไหมเพราะว่าเราคือนักล่าฝันแล้วตัวหนูล่ะ
ความฝันใช่ ใช่ค่ะ อย่างของตัวหนูเนี่ยเป็นแบบเป็น
อะไรคืออุปสรรค
ทะลุกำแพง
เฮ้ยมันหนักกว่ากระจกอีกนะ
มันก็คือเขาจะเป็นกำแพงแบบกำแพงปูน
ค่ะ
แล้วก็
ปูน
ให้เราแบบทะลุผ่านคือที่ต้องทะลุผ่านกำแพงเนี่ยเขาเปรียบเหมือนว่ากำแพงเนี่ยเป็นเหมือนอุปสรรคที่เราต้องเจอแล้วเราแบบแค่เราเห็นกำแพงหนาๆเนี่ยเรารู้สึกว่าเราผ่านไปไม่ได้แต่ว่าที่จริงแล้วมันผ่านได้
ค่ะ
ถ้าเราคิดจะผ่านมันจริงๆมันต้องทะลุได้ไม่ว่ามันจะแข็งแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้แอบแบบว่าคอนเสิร์ตก็ทำเป็น 3D ด้วยใช่ไหมไอ้ที่แบบว่าทำเป็นทะลุกำแพงนี่คือแบบทำให้มีกลิ่นอายมีเสน่ห์อะไรมากขึ้นหรือเปล่า
ใช่คอนเสิร์ตทำเป็น 3D ด้วย อย่างเวลาแบบเราตอนที่แบบฉากที่หนูต้องทะลุกำแพงเนี่ย
ค่ะ
ก้อนอิฐหรือก้อนหินทุกอย่างเนี่ยคือหนูต้องทะลุทั้งหมด4-5รอบเพื่อให้ก้อนหินเนี่ยมันทะลุเราภาพสวยที่สุด
ค่ะ
คือมันเป็น 3D อย่างเช่นแบบมันต้องแทบจะแบบพุ่งเข้ามาที่หน้า
คือก้อน คือหนูนี่พุ่งหาคนดูเลยใช่ไหมแล้วแบบก้อนอิฐนี่คือกระเด็นกระจายเลยแล้วเลือดหนูก็จะแบบ <laughs> อ๋อ
พุ่งมาที่หน้าตลอดถูกต้องค่ะ กระเด็นกระจายใช่ ไม่มี <laughs> ไม่มีไม่มีแต่ล้มแต่มีล้มมีล้ม
ไม่มีนะคะไม่มีไม่มี อ๋อล้มจริง
ล้มจริงเพราะว่า
อุ้ยเจ็บไหมอ่ะเดี๋ยวทายา
เพราะว่าตรงขั้นที่เราต้องกระโดดข้ามอย่างเงี้ยค่ะมันสูงนิดนึงแล้วก็แบบเราข้ามขาแรกพ้นแล้วแหละแต่ขาหลังไม่พ้นเพราะว่าปูนมันหนาเหมือนกัน
อืม นี่ก็ถ่ายทำยากเหมือนกันนะเนี่ย
ถ่ายทำยากเหมือนกันค่ะ
แล้วเพลงของหนูล่ะคะคนอื่นนี่เขามีคอนเซปต์นะ
อือหือ
อย่างพี่บางคนนี่เขามาลูกอ้อนของหนูนี่แบบแนวไหน
เออ ของหนูนี่เป็นเหมือนถ้าถามว่าคล้ายๆเพลงเดิมไหมอย่างผิดมากไหมอย่างเงี้ยก็ผิดมากไหมเนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนยังเด็กอยู่อีกนิดนึงคือมีแบบมีวีนมีเหวี่ยงนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ถ้าอย่างเพลงเนี้ยเพลงแฟร์เนี่ยเป็นเพลงแบบเหมือนอย่างที่ชื่อเพลงบอกค่ะแฟร์แฟร์กันไปเลยแบบว่าเหมือนเริ่มโตขึ้นละปัจจุบันนี้คนเรามักจะแบบคบกิ๊กมีกิ๊ก
ค่ะ อืม อืม
อะไรเงี้ยเราก็เลยจับมุมมองตรงนั้นมาว่าเฮ้ยถ้าเราเป็นผู้หญิงที่แบบปัจจุบันเนี้ยผู้หญิงเดี๋ยวนี้มีค่าดูแลตัวเองเก่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผู้ชายเนี่ยคิดจะไปมีกิ๊ก
ค่ะ
เชิญตามสบาย คือเราแฟร์ๆพอแค่บอกมาอย่างเดียวแค่นั้นเองอืม
อืม มันเจ็บใจดำเลยนะมันจี๊ดเลยนะเนี่ยพี่ว่ามันต้องมีโดนกันบ้างแล้วเนี่ยแฟร์แฟร์แสดงว่าเนื้อหาของเพลงนี้ก็คือจะหมายถึงแบบว่าถ้ามีแฟนเรานอกใจบอกกันมาเลยดีกว่าอ่ะอยากไปไปเลยดีกว่าเออ
อ่า มันจี๊ด อ่า เออบอกมาเลยดีกว่า อยากไปไปเลยใช่ประมาณนี้
แล้วถ้าเกิดว่าสไตล์การร้องล่ะคะ
ก็สไตล์การร้องเนี่ย ก็ยังเน้นแบบ ศาสตร์นะคะเหมือนเดิมคือด้วยความที่ดนตรีพื้นฐานมันเป็นร็อก
อืม ค่ะ
ปุ๊บเนี่ยครั้งที่แล้วเนี่ยผิดมากไหมเนี่ยหนูร้องด้วยเสียงมีเสียงคำรามเยอะ
อืม
คราวนี้พอครั้งนี้มาเนี่ยโปรดิวเซอร์เนี่ยอย่างพี่อาร์เซเว่นซีเนี่ยได้ฟังเพลงที่แล้วแล้วก็พี่สแตมก็อยู่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะฟังปุ๊บแล้วก็รู้สึกว่าเออเขาชอบจุดเด่นตรงนี้
ค่ะ อืม
หมายถึงเสียงคำรามนิดๆหน่อยๆที่แบบที่ผู้หญิงอย่างเราจะใส่เข้าไปได้อะไรเงี้ยซึ่งเขาก็ยังอยากจะใช้กลับมา
มันเป็นเอกลักษณ์ของเราไงเออ
ใช่มันเป็นเอกลักษณ์ของเรา ก็เลยอยากจะใช้กลับเข้ามาในเพลงนี้เหมือนเดิม
ค่ะ
โดยที่แบบครั้งนี้เขาสามารถที่จะทำดนตรีอะไรให้มันแบบหนักมากขึ้น
ค่ะ
ในช่วงโซโล่หรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็มีการ riff กีตาร์เพราะว่าเขารู้แล้วแหละว่าครั้งที่แล้วเสียงเราสู้ดนตรีได้ เพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็เลยกล้าที่จะใส่ดนตรีเพิ่มมากขึ้น
อื ม ก็ดนตรีก็จะหนักขึ้นตัวเสียงร้องของเราก็จะแบบหนักขึ้นเน้นๆเลยเพราะฉะนั้นใครฟังเพลงนี้เนี่ยจะมีความโดดเด่นและแตกต่างจากความเป็นซานิฉบับก่อนๆแต่ว่ายังมีคงความเป็นตัวเองอยู่ใช่ไหม
หนักขึ้นใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะ
แล้วดนตรีร็อกนี่คือถูกดีไซน์มาเนี่ยเป็นเขาบอกว่าเป็นอะไรนะการลิสกีตาร์สไตล์อังกฤษด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็น Brit rock ก็
ยังไงอ่ะ
คืออย่างถ้าสมมติเป็นทางอเมริกันเนี้ย
ค่ะ
ทุกคนหลายๆคนในไทยเนี่ยคนไทยทุกคนจะได้ฟังแต่อเมริกันร็อกอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเราเอา
ค่ะ
Brit rock เข้ามาคือเราทำทั้งมีเสียง synth เสียงเครื่องเสียงสังเคราะห์เข้ามา
อืม
อยู่ในเพลงด้วยอย่างที่เราเรียกว่าเป็นแนวสไตล์ Brit rock นั่นหมายถึงว่าทุกคนเนี่ยสามารถเอาแฟชั่นเข้ามาใส่ในดนตรีได้ดนตรีปกติมีแค่กลองกีตาร์เบสอย่างเดียวเปียโน
ค่ะ อืม
คีย์บอร์ดหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่านี้เราเพิ่มเสียงสังเคราะห์เข้ามาเพื่อให้มันเป็นแฟชั่น
ค่ะ
mix and match อะไรประมาณนั้น
อืมเสื้อผ้ายัง mix and match ได้เลยใช่ไหม
ใช่เราก็เลยทำดนตรีให้เป็นแนวแฟชั่นไปด้วย
โอ้โหอย่างนี้ถ้าเกิดขึ้นคอนเสิร์ตทีนี้อยากเห็นมากเลยนะว่าเพลง
มันต้อง
Mix and Match ขนาดนี้แล้วเสื้อผ้าจะแบบออกมายังไง
ออกมาเป็นแบบไหน
ตอนโปรโมทนี่คือแบบหน้าผมยังไงบ้าง
ตอนโปรโมทเพลงนี้ก็
ค่ะ
ผมตอนนั้นผมยังเป็นสีทองค่ะผมยังเป็นสีทองอยู่แล้วก็นี่เพิ่งมาเปลี่ยนกลับ
อ่า ที่ออกที่เป็นข่าวอยู่ช่วงหนึ่งอ่า
ใช่นั่นแล้วผมทองอยู่ช่วงนึงแล้วก็ต่อผมไปช่วงนึงแล้วก็นี่กลับมาเป็นทรงเดิมกลับมาเป็นทรงแบบ
ค่ะ
สั้นสั้นกว่าปกติแล้วก็สีผม
ค่ะ สี drop ลงมานิดนึงอืมอันนี้
สี drop ลงมาอีกนิดนึงใช่ค่ะ คือที่ต้องบอกว่าเปลี่ยนไปเนี่ย เปลี่ยนไปได้เรื่อยๆเนี่ยเพราะว่าmarketing เนี่ยเขาก็เข้าคุยกันประมาณว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า ส่วนตัวซานิเองเนี่ยเพลงเนี่ยเป็นแฟชั่นเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องมาหยุดอยู่นิ่งอยู่กับที่
ค่ะ อ่าใช่เราก็มีบุคลิกความหลากหลายของตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมแล้วส่วนของมิวสิกวิดีโอเนี่ยมีการทำไปบ้างอย่างถ่ายทำเสร็จยัง
ใช่ค่ะ MV ถ่ายทำเสร็จแล้วค่ะก็
ค่ะ
สถานที่ถ่ายทำก็ไปที่สยามแล้วก็พระเอก MV นี่คือพี่เจมส์พระเอกเก้าวัด
ค่ะ
ค่ะก็ถ่ายแบบเราถ่ายเป็นแบบหลาย character อย่างเช่น
อืม
ซานิเนี่ยจะต้องเล่นเป็นเล่นคือที่จริงมันเหมือนนางเอกเป็นตัวเอกของเรื่องแต่ว่าต้องไปเล่นเป็นร้ายเพราะว่าแฟนเราเนี่ยต้องไปเที่ยวกับกิ๊ก
อาจจะยอมได้ไงล่ะ
แต่เรารู้แล้วว่าแฟนเราโทรมาบอกเราว่าแบบวันนี้ไม่ว่างนะ
เออค่ะ อืม
เรารู้แล้วว่าเดี๋ยวเราต้องตามไป
อันนี้คือสะกดรอยตามเหรอ
สะกดรอยตามเขาไปเที่ยวผับเราก็ผับแล้วซึ่งเขาไปสนใจโคโยตี้โคโยตี้เราก็เลยขึ้นไปเป็นโคโยตี้
อืม อืม
ไปแต่งตัวแบบให้เขาจำไม่ได้อะไรประมาณนี้เขาก็ตามเข้ามาแล้วก็เป็นอารมณ์แบบว่าเห็นหน้าเราตกใจอะไรอย่างเงี้ยแต่เราตามไปทุกที่เลยที่แบบว่าเขาไปอยากรู้
อ๋อ อันนี้แนวสิงนะตอนนี้
อันนี้แนวสิงแนวหลอนหนูถึงบอกว่า เพลงเนี่ยชื่อเพลงแฟร์แต่ที่จริงแล้วหนูไม่แฟร์เลย
<laughs> ตามเข้าไปเอาให้รู้จริงๆเลยอะเอาให้เห็นจะๆกันเลยทีเดียวแล้วเรื่องของเนื้อร้องอะค่ะหรือว่าทำนองเพลงนี่คือสร้างสรรค์ผลงานเพลงนี้โดยใครกันบ้างคะ
ตามไปทุกที่ ตามไปจิก ค่ะ อือฮึ ก็อย่างเนื้อร้องเนี่ยเป็นพี่สแตมเซเว่นซีนเหมือนเดิมครั้งที่แล้วพี่สแตมกับหนูเนี่ยทำงานแล้วลงมือ
อืม รู้ใจกันเลยอืม
รู้ใจกันปุ๊บเข้าใจกันก็เลยมาเขียนเนื้อร้องเพลงนี้ให้ต่อนะคะแต่ส่วนดนตรีเนี่ยก็จะเป็นพี่อาร์ตเซเว่นซีนซึ่งเป็นมือกีตาร์ของพี่สแตมอยู่แล้วนะคะก็มาทำให้เพราะว่าถนัดทางด้านพวก
ค่ะ ค่ะ
เสียงสังเคราะห์หรืออะไรก็แล้วแต่พวก Daft Punk อะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาทำให้
อืม พี่ AF เข้ามาก่อนหน้านี้เขามีโชว์แบบโชว์ไปแล้วสักนิดสักหน่อยนะ
สักนิดนึงนะคะ
สักนิดสักท่อนได้ไหม
ได้ค่ะนะท่อนฮุกแล้วกันนะคะ
ค่ะ
อยากจะไปกับใครบอกฉันเลยแล้วแต่หลอกกันไปทำไมไม่รู้หรือไงฉันแฟร์ประมาณนี้ค่ะอืม่
นี แฟร์จริงเย่
แฟร์
อ่ะแต่ไม่อยากเจอสถานการณ์นี้นะ
ค่ะอ
<laughs> อ่ะอย่าเจอเลยค่ะอย่าเจอดีกว่าแต่พี่เชื่อนะว่าจะต้องแบบว่าโดนใจหลายๆคนแน่ๆจะต้องมีคนแบบว่านะ
ย่าเจอดีกว่าอย่าเจอดีกว่า อืมหนู คือที่ทำเพลงนี้ออกมาเนี่ยเพราะว่าหนูรู้สึกว่ามุมมองของผู้หญิงอ่ะมีแบบนี้เพียงแต่เราไม่ได้พูดออกมาแค่นั้นเอง
ค่ะ อืม
มันเหมือนว่าผู้หญิงปัจจุบันเนี้ยเข้มแข็งเยอะ
ค่ะ
แต่คนมักจะมองกลับไปในมุมกลับว่ายังเหมือนเดิมแหละยังอ่อนแอยังแบบ
อุ๊ย
ถ้าเกิดผู้ชายทิ้งก็แบบ
ฟูมฟาย
ฟูมฟายอะไรเงี้ยแต่ปัจจุบันเนี้ยคือหนูจะบอกว่าผู้ชายเหล่านี้คิดผิด คือถ้ามันเปลี่ยนไปแล้วคือโลกมันเปลี่ยนไปแล้วแล้วก็ผู้หญิงมีทางเลือก
มันเปลี่ยนไปแล้ว แล้วจริงๆแล้วมันน้อยคนนะที่จะกล้าพูดแบบนี้หรือว่าทำใจได้อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องคอนเสิร์ตกันบ้างได้ซ้อมเตรียมตัวหรือว่าได้มีการแบบว่าพูดคุยกับทีมงานแค่ไหนแล้ว
ใช่ อือฮึ ค่ะ อย่างคอนเสิร์ตThe Winner นะคะก็
ค่ะ
ที่จริงแล้วเราเลื่อนมาตั้งแต่วันที่ 2 พฤษภาคม เพราะฉะนั้นเราเริ่มซ้อมไปแล้ว
ค่ะ
ในระดับหนึ่งพอเราเลื่อนมาปุ๊บเรามีการนั่งประชุมอีกรอบหนึ่งว่าเราควรจะต้องเอาทำอะไรเพิ่มเติม
อืม
หรือว่าเราควรจะต้องมีซีนอะไรที่ร่วมกันมากขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ